หึอะไร เหมือนมีอะไรตามมาเลย ซ้ำลายเก่า อัดภาพไม่ทันเลยเว้ย <laughs> กัดไกลๆเลย
ล้างคลอง V หนึ่ง
โอ้ มันดิ้นมันดิ้นเดี๋ยว ล้างคลอง V หนึ่ง ครับ โอเคเดี๋ยว เก็บภาพครับ ฝาก ผลงานด้วยนะครับ โปรเบิร์ด โอเคครับ เก็บภาพครับ